สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้ ครูจะมาสอนนะคะ แนวทางการทำแบบฝึกหัดที่ สี่จุดหนึ่ง หน้าที่สอง นะคะ หนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นป ห้า นะคะ สสวท ชั้นป ห้า อ่ะ มาดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ จับคู่โจทย์ทางซ้ายกับโจทย์ทางขวาที่มีผลลัพธ์เท่ากัน อันนี้ง่ายๆเลยนะคะ เราทำได้สองวิธีนะคะ วิธีแรกก็คือหาคำตอบของฝั่งซ้ายมือ และหาคำตอบของฝั่งขวามือ ข้อไหนที่คำตอบเท่ากัน เราก็โยงเส้นเข้าหากันได้เลยนะคะ แต่ วิธีนั้นมันก็จะคือจะช้าใช้เวลาเยอะขึ้นเนาะ เพราะเราต้องคำนวณทุกข้อ ทีนี้มันจะมีอีกหนึ่งวิธีก็คือ พยายามหา ข้อที่เขียนเหมือนกัน คือโจทย์เดียวกันนะคะ แต่มันเขียนกันคนละแบบเฉยๆ แต่มันคือโจทย์เดียวกัน และทำแล้วผลลัพธ์มันเท่ากัน นะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง สี่สิบแปดคูณสามหารด้วยสอง เขียนรูปแบบใหม่ได้ไหมคะ สี่สิบแปดคูณสามหารด้วยสอง เขียนใหม่ได้เป็น สี่สิบแปดคูณสาม หารด้วยสอง อ่ะ สิบสอง แบบนี้ นะคะ แบบนี้ ข้อสอง สี่สิบแปดคูณสิบสอง หารด้วยสาม นะคะ อ่ะ ข้อสาม สี่ ได้หมด อ่ะ ทีนี้เรามาดูฝั่งข้อ A ฝั่งขวามือบ้าง เขียนรูปแบบใหม่ได้ไหมคะ เขียนรูปแบบใหม่ สองร้อยหกสิบ หารด้วยยี่สิบห้า คูณสิบ อ่ะ ข้อ B ค่ะ สิบ คูณสองร้อยสี่สิบ หารด้วยสาม ข้อ C สองร้อยหกสิบ หารด้วยสิบ คูณยี่สิบห้า ข้อ D สี่สิบแปด คูณเศษสามส่วนสิบสอง ข้อ E สองร้อยสี่สิบ คูณสาม หารด้วยสิบ ข้อ F นะคะ สองร้อยหกสิบ คูณสาม หารด้วยสิบ อ่ะ ข้อ G อ่ะ ทีนี้ได้แล้ว เรามาดูนะคะ เรามาจับคู่กันดู ข้อที่หนึ่ง สี่สิบแปด คูณสาม หารด้วยสิบสอง อ่ะ คล้ายกับข้อไหนคะ สี่สิบแปด คูณสาม หารด้วย สิบสอง นักเรียนเจอไหมคะ สี่สิบแปด คูณสาม หารด้วยสิบสอง คุณเจอแล้วนะคะ ก็คือข้อ D นั่นเองนะคะ ข้อ D นะ นักเรียนโยงเส้นไปหาข้อ D ได้เลยนะคะ เห็นนะ เขียนคนละรูปเฉยๆ คือ สิบสอง หารด้วย สิบสอง เนี่ย เราจะใส่ สิบสอง อยู่ข้างล่าง เอ่อ เป็นตัวส่วนของ สี่สิบแปด ก็ได้ หรือหารด้วยสาม หารเป็นตัวหารของสามก็ได้ นะคะ ต่อไปข้อสอง สี่สิบแปด คูณสิบสอง หารด้วยสาม สี่สิบแปด คูณสิบสอง หารด้วยสาม มีไหมคะ หารด้วยสาม มันหารด้วยสาม ข้อไหนเอ่ย สี่สิบแปดคูณสิบสองหารด้วยสาม เจอไหมคะ เลขเดียวกัน สิบสองคูณสี่สิบแปดหารด้วยสาม อันเดียวกัน ขอให้เป็นตัวเศษตัวเดียวกัน ตัวส่วนคือตัวหารเนี่ยตัวเดียวกันก็พอนะคะ ก็คือได้เป็นข้อ G นะคะ ต่อไปข้อสาม เศษสิบส่วนสามคูณสองร้อยสี่สิบ ตัวเศษคือสิบคูณกับสองร้อยสี่สิบ หาสิบคูณสองร้อยสี่สิบ แล้วหารด้วยสามคือข้อไหนคะ ข้อ B นะคะ ตัวใหม่ที่เราเขียนสีน้ำเงินเนาะ ดูสีน้ำเงินที่เราเขียนใหม่นะคะ ต่อไปก็สี่เศษสามส่วนสิบคูณสองร้อยหกสิบ นักเรียนก็หาที่ตัวเศษเป็นสามคูณสองร้อยหกสิบ สามคูณสองร้อยหกสิบ คือข้อไหนคะ หารด้วยสิบก็คือข้อ F นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อห้า สองร้อยหกสิบคูณสิบหารด้วยยี่สิบห้า สองร้อยหกสิบคูณสิบหารด้วยยี่สิบห้า นั่นคือข้อ A นั่นเอง เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะ ง่ายนะคะ ถ้าดูแบบนี้ อ่า เขียนคนละแบบแต่คำตอบจะเหมือนกัน เพราะตัวเลขมันเหมือนกันอยู่แล้วนะคะ นักเรียนดูง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะคะ อ่า ลองดูในโจทย์ของแบบฝึกหัดของเรานะคะ ว่าจะเป็นยังไง ว่ามันจะง่ายอย่างนี้ไหมนะคะ ต่อไปหาผลคูณ อ่า อันนี้จงหาผลคูณนะคะ หาผลคูณแต่ละข้อเลย อ่ะ อันนี้ก็คือถ้าเราสามารถหารได้นะคะ หารเศษส่วนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เราก็ทำนะคะ อย่างข้อที่หนึ่ง หก ส่วนยี่สิบห้าคูณสองร้อย ก็เป็นการคูณเศษส่วนนั่นเองนะคะ ถ้าอันไหนที่มันตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ก็ทำนะคะ อันนี้ก็นำแม่อะไร แม่ยี่สิบห้าเลยได้ไหมคะ แม่ยี่สิบห้า ท่องได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ตัดทีละแม่ห้าก็ได้ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้าหารห้า อ่ะ ห้าหารยี่สิบห้าเท่ากับห้า ห้าหารสอง สองร้อย ห้าหารสองร้อยได้ สี่สิบนะคะ ต่อไป ห้าหารต่อ ห้าหนึ่งห้า ห้าแปดสี่สิบ อ่า ได้เป็นเท่าไหร่คะ แปดคูณหกเป็น สี่สิบแปดนะคะ แบบนี้ ต่อไปข้อสอง สามร้อยคูณสองส่วนสามนะคะ ตัดได้เลยนะคะ แม่สามมาหารเลย สามหนึ่งสาม สามคูณอะไรได้สามร้อยค่ะ สามคูณหนึ่งร้อยได้สามร้อย จากนั้นนำหนึ่งร้อยคูณสองค่ะ หนึ่งร้อยคูณสองได้เป็นสองร้อยนะคะ คำตอบเท่ากับสองร้อยนะคะ พยายามหาแม่สูตรคูณที่มันสามารถหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ สิบสอง ต่อไป สิบสอง ก็คือ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สี่คูณห้าเท่ากับ ยี่สิบ แบบนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปข้อสี่ ห้าสิบหก คูณเศษสี่ส่วนเจ็ด อันนี้ก็ตัด เศษส่วนบนล่างนะคะ อ่ะ เจ็ดตัดเลย เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้าสิบหก ฉะนั้นเอาแปด นำแปดมาคูณสี่เท่ากับ สามสิบสอง นะคะ อ่ะ ต่อไปก็ห้าเศษเจ็ดส่วนห้าคูณหนึ่งร้อยห้า นำไม่ห้ามาหารเลย ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ดคูณยี่สิบเอ็ดได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปข้อหกค่ะ เก้า เก้าอะไรได้ห้าสิบเอ็ด ไม่มี อ่านำแม่สามมาหาร สามคูณสามได้เก้า สามคูณสี่เท่ากับสิบสองนะคะ สามหารต่อ สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด อ่า ได้เท่ากับ สิบเจ็ดคูณสี่ สิบเจ็ดคูณสี่เท่ากับเท่าไหร่คะ สอง ห้า ได้หกสิบแปด อ่า เรียบร้อยนะคะ นี่คือการหาผลคูณนะคะ นักเรียนพยายามหาตัวเลขที่มันสามารถหารได้ทั้งตัวบนและตัวล่าง หรือหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ อ่า เขาเรียกว่าเป็นการทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ อ่า แล้วก็หาคำตอบนะคะ คือการคูณเศษส่วนนั่นเองนะคะ อ่ะ วันนี้ก็ จบแล้วนะคะ แนวทางการทำแบบฝึกหัด นะคะ ที่ สี่จุดหนึ่ง นะคะ อ่า นักเรียนลองไปทำแบบฝึกหัดดูนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ